สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Naraichong Channel วันนี้อยู่กับผมน็อต Naraichong นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้มาแนะนำขั้นตอนการสร้างบ้านขายแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็มี inbox เข้ามาอีก มีคำถามเข้ามาอีกนะครับ ว่าผมมีทุนน้อย แต่ผมอยากเริ่มสร้างบ้านขายผมไม่มีทุนเลย ผมอยากเริ่มสร้างบ้านขายได้ไหม เดี๋ยวผมมาตอบให้ฟังนะครับ จริงๆผมก็เคยตอบไปหลายคลิปแล้วแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาตอบให้ฟังอีกที เพราะว่าหลายๆคนก็ไปย้อนดูคลิปเดิมไม่เจอนะครับ ก็มาตอบให้อีกรอบแล้วกันนะครับ มาตอบให้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกรอบนะครับ คำว่าสร้างบ้านขายโดยใช้ทุนน้อย หรือไม่ใช้เงินเลยเนี่ย ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนว่าเราจะเอาแหล่งเงินทุนนั้นมาจากไหนนะครับ พูดง่ายๆว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางการเงินนั่นแหละครับ อย่างเช่นผมใช้สินเชื่อที่อยู่อาศัยในการสร้างบ้านขาย ผมกู้เงินธนาคารมาซื้อที่ดิน ผมกู้เงินธนาคารมาสร้างบ้าน แล้วผมต้องใช้เงินไหม ก็ต้องใช้เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ผมไปหาที่ดินเนี่ย ผมก็ต้องเติมน้ำมันรถเพื่อไปหาที่ดิน พอผมเจอที่ดิน ผมก็ต้องโทรไปหาเจ้าของที่ดิน ก็เสียค่าโทรศัพท์พอได้ที่ดินแล้วจะไปเซ็นสัญญากันก็ต้องถ่ายเอกสาร ต้องขอเอกสาร ต้องเดินทาง ต้องซื้อกาแฟเพื่อจะไปนั่งร้านกาแฟเพื่อไปเซ็นเอกสารกัน แล้วก็ต้องวางเงินมัดจำเพื่อที่เราจะเอาหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยตอนมัดจำเนี่ยไปยื่นกู้ธนาคาร มันก็ต้องใช้เงินทุกขั้นตอนนะครับ จะถามว่าไม่ใช้เลยได้ไหม ไม่ได้ ถามว่าใช้น้อยได้ไหม ใช้น้อยได้ เราอาจจะขอมัดจำสี่ซ่าห้าพันหมื่นหนึ่งเพราะว่าเรามีเงินน้อย แต่เราจะกู้ธนาคารมาซื้อที่ดินเขาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ แต่ว่าเราขอมัดจำเท่านี้ก่อน เพราะว่าเรามีทุนน้อย แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าการใช้เงินธนาคารมาสร้างบ้านขาย อย่างผมก็ใช้เงินธนาคารมาสร้างบ้านขาย เพราะว่าผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือน ผมไม่มีเงินก้อนเงินถุงเงินถังอะไรมาสร้าง ผมก็กู้ซื้อที่ดิน กู้สร้างบ้าน พอมีลูกค้ามาซื้อผมก็เอาเงินจากลูกค้าน่ะมาปิดหนี้ธนาคาร แล้วก็รับส่วนต่างเป็นกำไรของผมนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆ โดยในคอร์สของผมนะครับ ผมก็จะสอนลูกศิษย์โดยเอาวิธีนี้ไปใช้ เพราะว่าหลายๆคนที่มาเรียนก็เป็นมนุษย์เงินเดือนกันทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะไปหาแหล่งเงินทุนมาจากไหน จะไปยืมคนนู้นก็ไม่ได้ จะไปขอคนนี้ก็ไม่ได้ ก็ใช้วิธีนี้มันก็สามารถทำให้เราสร้างบ้านขายได้แต่ถ้าใครมีทุนก็วิธีที่ผมสอนเนี่ยไปพลิกแพลงใช้ได้นะครับ ก็คือวิธีการสร้างบ้านขายเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลย ขั้นตอนเหมือนกันหมดเลย แตกต่างกันแค่เส้นทางการเงินแค่นั้น ถ้าคุณมีทุนน้อย คุณก็ต้องหาทุนจากที่อื่น แต่ก็ต้องใช้ทุนตัวเองเหมือนกันนะครับ ในการออกตระเวนหาที่ดิน ออกตระเวนหาศึกษาคู่แข่ง เอาเงินไปมัดจำที่ดินถ่ายเอกสาร โทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าใครไม่สามารถที่จะกู้ธนาคารได้เครดิตไม่ดีติดแบ็คลิสต์เงินเดือนน้อยกู้ได้ไม่เต็มยอดต่างๆนานา กู้สหกรณ์ก็เต็มติดผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเรียบร้อย ไม่มี ทิศทางการกู้แล้ว ก็สามารถไปทำบ้านสั่งสร้างได้ แต่บ้านสั่งสร้างก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับ บ้านสั่งสร้างก็ต้องไปมัดจำที่ดิน ไปออกแบบบ้านนะครับ ไปปรับภูมิทัศน์ที่ถมที่ไปทำโน่นทำนี่ให้ที่มันน่าซื้อ แล้วก็ไปออกแบบภาพ สาม ดี มาให้ลูกค้าสนใจ พอมีลูกค้ามาดูก็ต้องขับรถพาลูกค้าไปดูบ้านแปลงนู้นแปลงนี้นะครับ ว่าลูกค้าจะเอาแปลงไหนบ้านเราเป็นแบบนี้ ก็ต้องไปทำป้ายไปยิงแอดโฆษณา ไปปริ้นโบชัวร์มาให้ลูกค้าดู มันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับ มันก็เรียกว่าวิธีการทำบ้านสั่งสร้าง ลูกค้าก็จะกู้เงินมาซื้อที่ดิน พร้อมกู้เงินมาสร้างบ้าน โดยที่เราเป็นคนกลางนะครับ เราก็ให้ลูกค้าซื้อที่ดินกับเจ้าของที่ เราก็ให้ลูกค้าสร้างบ้านกับผู้รับเหมา แต่เราเป็นคนบริหารจัดการ เอาลูกค้ามาชนกับเจ้าของที่ เอาลูกค้าไปชนกับผู้รับเหมา เราอาจจะตั้งราคาไว้ล้านเก้า เราเอาเงินลูกค้าเนี่ยล้านเก้าไปจ่ายค่าที่ห้าแสนไปจ่ายผู้รับเหมาล้านหนึ่ง เงินส่วนที่เหลืออีกสี่แสนก็เป็นค่าโอนค่าของแถมค่าดำเนินการ เหลือนั้นก็เป็นของเรา อันนี้เขาเรียกว่าบ้านสั่งสร้าง ใช้ทุนไหม ใช้นะครับ แล้วก็ตอนไปจ้างผู้รับเหมาเนี่ย ผู้รับเหมาส่วนใหญ่จะให้เราจ่ายก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็ต้องเอาเงินส่วนตัวของเราเนี่ยไปจ่ายผู้รับเหมาเพื่อที่จะให้ผู้รับเหมามาสร้างบ้านให้ลูกค้าก่อน ไม่ใช่ว่าลูกค้ากู้ล้านเก้าตอนทำบ้านสั่งสร้างเนี่ยลูกค้าจะได้ล้านเก้าเลยนะ ธนาคารจะให้งวดแรกมาจ่ายค่าที่ดิน ส่วนค่าบ้านเนี่ยก็ทยอยจ่ายตามเปอร์เซ็นต์บ้าน ตอนแรกบ้านยังไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เนี่ยธนาคารก็ไม่ให้ตังค์นะครับ พอสร้างไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธนาคารจะให้ตังค์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกไปก่อนในส่วนนี้ อาจจะ สองสาม แสนที่ต้องออกไป ถามว่าใช้ตังค์ไหมใช้นะครับ เงินมัดจำ เงินทำโฆษณา เงินตอนเดินทางหาที่ เงินค่าโทรศัพท์ ค่าทำสัญญา มันก็ต้องใช้ตังค์ทั้งนั้นนะครับ วันที่ลูกค้ามา โอนที่ก็ต้องใช้เงินค่าโอนอีกนะครับ มีทุนน้อยทำได้ แต่ก็ต้องพอที่จะจ่ายค่าส่วนนี้เหมือนกัน ถ้าไม่ใช้เงินเลยเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากอะ่ะ ถ้าไม่ใช้เงินเลยก็ต้องไปใช้เงินคนอื่นน่ะ ซึ่งคนอื่นก็อาจจะเป็นพ่อแม่เราเมียเรา ก็เอาเงินเข้ามาจ่าย พอขายได้เอาไปคืนเขา น่าจะประมาณนี้มั้งครับ ถ้าแบบไม่ใช้เงินเลยนะ แต่ทุกขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้เงินในการดำเนินการ คือคุณก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยคุณเสียตังค์แล้ว คุณไปหาที่พักเที่ยงคุณก็ต้องกินข้าว อันนี้ก็เสียตังค์แล้วนะครับ เพราะว่าเราออกมาทำงานค่าข้าวค่าอะไรก็คือ มันก็ต้องจ่ายก็ต้องเสียค่าน้ำมันก็ไม่ได้เติมน้ำไม่ได้ขับฟรี ถึงเป็นรถไฟฟ้าก็ต้องชาร์จไฟก็ต้องเสียบไฟเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตังค์นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอยู่บนความเป็นจริงนะครับ โลกเราเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างใช้เงิน แม้กระทั่งโทรศัพท์เราก็ต้องชาร์จไฟ เราก็ต้องจ่ายรายเดือนเติมเงินนะครับ เราไม่ได้ใช้ฟรี เพราะฉะนั้นการสร้างบ้านขายเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีสักบาทเลยอยากมาทำมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องใช้เงินนะครับ ทีนี้ถ้าอยากสร้างบ้านขายแบบใช้ทุนน้อย มันมีวิธีนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจหลักการวิธีขั้นตอนก่อนว่ามันต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง พอคุณรู้วิธีแล้ว คุณก็เอาไปพลิกแพลงโดยหาเส้นทางการเงินเข้ามาให้มันเหมาะกับคุณ อย่างตอนแรกผมไม่มีเงิน ผมก็ใช้วิธีการกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัย พอผมมีทุนหน่อยผมก็มาทำบ้านสั่งสร้าง พอทำบ้านสั่งสร้างมีเงินก้อนผมก็มาใช้เงินสร้างบ้านเสร็จครบวงจรขาย อันนี้มันก็เป็น step step ไปนะครับ มันก็ต้องเริ่มต้นจากใช้การกู้ยืมคนนู้นคนนี้มาเหมือนกันนั่นแหละ ผมก็ไม่มีเงินถุงเงินถังเหมือนกัน แต่ผมก็เข้าใจวิธีการแล้วนะครับ ผมถึงเอามาพลิกแพลงได้ ถ้าคุณอยากทำคุณก็ต้องเข้าใจวิธีการก่อน ไม่ใช่ว่าผมไม่มีตังค์เลย ผมลุยเลยแล้วกัน ก็ลุยได้ แต่คุณก็ต้องไปต่อได้นะ อย่างเช่นคุณอยากทำบ้านสั่งสร้าง คุณไปหาที่ เจอที่แล้วยังไงต่อ คุณต้องใช้เอกสารยังไง เพื่อไปมัดจำ แล้วถ้ามีลูกค้ามาควรจะเอาเอกสารอะไรไปเซ็นกับลูกค้า ระหว่างใครกับใคร พอลูกค้าจะไปยื่นกู้ ลูกค้าใช้เอกสารอะไรบ้าง พอลูกค้ามีเอกสารเนี่ย ลูกค้าจะได้เงินจากธนาคารยังไง มาสร้างอะไรแบบไหนเนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจขั้นตอน เข้าใจเอกสาร เข้าใจวงจรของมันก่อนนะครับ คุณถึงมาทำได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรศึกษาให้รอบคอบ ศึกษาให้รู้เยอะที่สุด ถ้าใช้คำว่าศึกษาให้รู้จริงมันคงรู้ยากอะ่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้ประสบการณ์ ถึงจะไปเทคคอร์ส ถึงจะมาเรียนกับผม แต่คุณออกไปเจอโลกความเป็นจริง คุณก็ต้องเจออีกสถานการณ์อีกแบบหนึ่งอะ ที่คุณก็ต้องแก้ปัญหาตามหน้างานไป มันไม่สามารถรู้จริงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ทุกขั้นตอน อย่างผมก็ต้องแก้ปัญหาทุกวัน ทั้งนั้นที่ผมก็ทำมาเป็น ยี่สิบสามสิบ หลังแล้ว แต่มันก็ต้องแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่เราเจอ เพราะฉะนั้น รู้ให้มากที่สุด ศึกษาให้มากที่สุด ให้มันเกิดความรู้ความมั่นใจ ส่วนแหล่งเงินทุนน่ะ ถ้าเรามีแรงมั่นใจ มีกำลังใจพอเดี๋ยวเงินเราจะไปหามาเอง เราจะทำทุกวิถีทางแหละ เพื่อให้ได้เงินมา ผมก็ไปกู้ธนาคาร ธนาคารนี้ไม่ให้ ผมก็ไปอีกธนาคารหนึ่ง ธนาคารนี้ไม่ให้ ผมก็ไปอีกธนาคารหนึ่ง ไม่ได้สักที ผมก็ไปบนศาลเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองว่าขอให้ลูกค้ากู้ผ่านนะครับ ผมก็ไปอีกแบงก์หนึ่ง ผมก็กู้ผ่าน เห็นไหมครับ มันก็ต้องใช้เล่ห์ใช้กลใช้ไสยศาสตร์ใช้ทุกอย่างนะครับ ใช้ความพยายามเยอะมากๆ กว่าที่เราจะมีเงินมาสร้างเหมือนกัน อย่างตอนที่ผมไม่มีเงินไปจ่ายค่าที่ดินเขา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาเงินมาจากไหน ผมไปเจอเพื่อนผมคนนึงที่สนิทกันนี่แหละ ผมก็ไปขอให้เขามาช่วย ขอให้เขามาเป็นทุนทรัพย์ให้หน่อย เดี๋ยวผมขายได้ผมแบ่งเงินให้ เขาก็เห็นความตั้งใจของเราเห็นผลงานที่ผ่านมาที่เรามี ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาจ่อแล้วแต่เงินมันสะดุดเท่านั้น เขาก็เอาเงินมาร่วมลงทุนด้วย ผมก็ สร้างบ้านหลังนั้นได้เสร็จนะครับได้ขายแล้วก็เอาเงินไปคืนเขาบวกกำไรให้เขานะครับเอาเงินมาให้ผมหกแสนในระยะเวลา สามสี่ เดือนได้เงินกลับไปแสนกว่าบาทมันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะเอาเงินฝากธนาคารไปได้ดอกเบี้ยไม่ถึงพันสองพันแต่นี่เอามาให้ผมได้แสนกว่าบาทแต่ว่าเราก็ต้องเป็นคนที่จริงใจพูดคำไหนคำนั้นมีสัจจะนะครับไม่ใช่ไปหลอกเอาเงินเขาไปเรื่อยนะครับหลอกเขามาลงทุนได้เงินแล้วชิ่งหนีลงใต้ไปเลยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับผมตอบคำถามแบบนี้น่าจะเคลียร์นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าไม่มีทุนเลยจะเริ่มต้นยังไงมีทุนน้อยจะเริ่มต้นยังไงหลักๆเข้าใจขั้นตอนที่ถูกต้องก่อนหลังจากนั้นคุณไปพลิกแพลงเอาเองตาม สถานการณ์ของชีวิตคุณหาเส้นทางการเงินของคุณมาให้ได้ว่าจะเอาเงินไหนมาสร้างนะครับมันเป็นไปได้หลายวิธีมันเป็นไปได้ทุกรูปแบบแหละขอแค่เรามีความตั้งใจพอเราตั้งใจกับมันมากพอนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับดูใน Facebook ก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อเพื่อนของคุณได้มาดูแล้วมันเป็นประโยชน์สำหรับเขานะครับแล้วก็ใครที่สนใจเรียนกับผมนะครับก็ยังสามารถลงเรียนได้นะครับตอนนี้เปิดเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับรุ่นที่สามนี่ก็คือเริ่มเรียนวันที่ยี่สิบนะครับตอนนี้ก็มีคนทยอยเข้ากลุ่มมาแล้วยี่สิบคนแรกนะครับรับส่วนลดไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับก็สามารถทักแชทไปสอบถามแอดมินได้นะครับว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นลิงก์ของเพจผมเป็นเพจ Facebook คุณก็คลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ทักแชทไปสอบถามแอดมินนะครับแอดมินก็จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนนะครับรับรองว่าเรียนคอร์สเดียวคุณสามารถจบออกไปสร้างบ้านขายได้เลยนะครับคุณเรียนวิธีที่ถูกต้องนะครับวิธีพลิกแพลงผมก็เอามาสอดแทรกให้นะครับอีก สองถึงสาม วิธีคุณก็สามารถเอาไปบริหารจัดการให้มันเหมาะกับคุณได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ